สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคยนะประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้มีข่าวสารของนักเตะเรือใบสีฟ้ามาฝากกันนะจ๊ะ เป็นเรื่องราวของการอัปเดตผลงานแข้งทีมชาติเมื่อคืนนี้มีใครลงสนามกันบ้างนะที่เป็นแข้งของแมนซิตี้ก็เอามาฝากกันรวมไปถึงมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ตลาดซื้อขายด้วยนะฮะ ก็เป็นเรื่องของราฮีมสเตอร์ลิงข่าววงในบอกมาบอกว่าเจ้าตัวมีโอกาสไม่ต่อสัญญากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้สูงมากๆนะครับ รายงานมาจากแมตต์ลอเลยทีเดียวนะครับ จาก The Times แล้วก็มีเรื่องซื้อขายขาเข้านะฮะ เป็นกองหน้าจากแดนกิมจิของทางวูฟแฮมตันนะครับ อย่างควางฮีชานนะครับ ที่ก็มีข่าวกับเรือใบสีฟ้าว่าสนใจเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของแจ็คกรีลิชด้วยล่าสุดเจ็บนะฮะ แล้วก็ถอนตัวออกจากทีมชาติอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลับมาที่สโมสรแล้วก็อัปเดต ค้นหาอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมแล้วนะครับ นี่เป็นประเด็นข่าวทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปฟังข่าวกันนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตะได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านะครับผมไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะกับอัปเดต ผลงานของแข้งเรือใบสีฟ้าเราในการกลับไปช่วยทีมชาติ ไปกันที่ทีมชาติแรกนะครับผมก็เป็นทีมชาติเบลเยียมที่เมื่อคืนมีโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ พบกับทางทีมชาติเอสโตเนียนะฮะผลปรากฏว่าทีมชาติเบลเยียมของ เค ดี บี เควินเดอบรอยของเรานะเอาชนะเอสโตเนียไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะในการแข่งขันเมื่อคืนนี้ โดยเควินเดอบรอยนั้นสามารถทำได้ด้วย หนึ่ง แอสซิสต์นะครับในการลงเล่นให้กับเบลเยียม แปดสิบสาม นาทีนะในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แล้วก็ผลชนะเนี่ยในเมื่อคืนนะครับผมที่ชนะเอสโตเนียทำให้ ปีศาจแดงดำแห่งยุโรปอย่างเบลเยียมนั้นสามารถผ่านเข้าไปเล่นนะครับฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทางทีมชาติเบลเยียมด้วยแล้วก็ เค ดี บี ด้วยนะครับที่ได้ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ทีมชาติต่อมาเป็นทีมชาติเยอรมนีอินซีเล็กของทางอิลคายกุนโดกันแข้งคนเดียวของแมนซิตี้นะที่เป็นชาวเยอรมันเลยก็เมื่อคืนนี้นะฮะอิลคายกุนโดกันนั้นยิงสองประตูนะครับในการลงสนามหกสิบนาทีให้กับทัพอินซีเล็กนะครับเป็นลูกขึ้นนำ สองศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ นะครับเจ้าตัวซัดสองประตูเลยให้เยอรมนีสามารถเอาชนะอาร์เมเนียไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะก็ฮอตต่อเนื่องนะครับนัดที่แล้วก็ยิงนัดนี้ก็ยิงอีกนะครับสำหรับอิลคายกุนโดกันนะครับก็ขอให้ สานต่อฟอร์มที่ดีนะครับมาสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยแล้วกันนะครับอีกหนึ่งทีมชาตินะครับที่เมื่อคืนลงเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเหมือนกันนั่นก็คือทีมชาติสเปนกระทิงดุนั่นเองของทาง โรตรีกับทางไอมาริกลาป็อกนะครับเมื่อคืนเนี่ย ไอมาริกลาป็อกนะฮะลงเล่นเต็มเกมเลยเก้าสิบนาที นะครับชนะสวีเดนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ก็เก้าสิบนาทีนะครับทำให้ ล่าสุดนั้นสเปนนะครับก็ผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะที่กาตาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งทีมจากผลที่ชนะสวีเดนเมื่อคืนหนึ่งประตูต่อศูนย์ลาบ็อกลงเก้าสิบนาทีแต่ว่าอีกหนึ่งคนที่เป็นนักเตะของเราอย่างโรตรีนั้นลงมาในช่วงห้านาทีสุดท้ายเท่านั้นนะครับก็ถือว่าก็ดีเป็นเรื่องดีของซิตี้เราแล้วกันได้พักโรตรีนะได้ลงน้อยแต่ว่าลาบ็อกก็ยังเป็นตัวจริงต่อเนื่องนะครับก็ยินดีด้วยกับทัพกระทิงดุก็แล้วกันนะที่ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เช่นกัน อีกหนึ่งทีมชาตินะฮะทีมชาติสุดท้ายที่มีนักเตะซิตี้ลงแข่งเมื่อคืนก็คือทางทีมชาติโปรตุเกสนะครับช็อกคาบ้านนะฮะโปรตุเกสนะครับเล่นในรังของตัวเองเลยที่ประเทศโปรตุเกสแพ้ทีมชาติเซอร์เบียไปสองประตูต่อหนึ่งโดยเกมนี้นะครับแข้งซิตี้ลงสนามกันครบครันไม่ว่าจะเป็นแบร์นาโดซินวานะครับแล้วก็ รูเบนดีอาร์สคนนี้แล้วก็จูอัลคานเซโลนะฮะลงครบสามคนเลยแต่ว่าเบร์นาโดซินวานั้นลงไปแค่หกสิบสี่นาทีเท่านั้นแล้วก็สามารถทำได้ด้วยหนึ่งแอสซิสต์นะครับแอสซิสต์ให้กับเรนาโตซานเชสยิงหนึ่ง ยิงขึ้นนำไปก่อน นะฮะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็มาโดนสองลูกรวดนะทำให้โปรตุเกสแพ้ไปนะครับส่วนเจาคันเซโลกับรูเบนดีอาร์สนั้นทั้งคู่เล่นเต็มเกมนะฮะเก้าสิบนาทีแต่ก็ไม่สามารถช่วยให้โปรตุเกสพลิกกลับมาชนะได้ ท้ายที่สุดแล้วก็แพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งให้ทีมชาติเซอร์เบียนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอัปเดตผลงานของแข้งเรือใบสีฟ้าในทีมชาติทุกทีมชาติเลยนะฮะที่ลงทำการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับก็ยินดีกับหลายๆทีมชาติที่ผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วยแล้วกันครับ มาถึงข่าวของนักเตะเราอีกหนึ่งคนอย่างแจ็คกรีลิชนะครับที่รอบนี้ก็มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษไปด้วยนะแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมรายงานว่าเขามีอาการบาดเจ็บนะฮะแล้วก็ส่อแววว่าจะต้องถอนตัวจากทีมชาติล่าสุดเจ้าตัว <laughs> ถอนตัวออกจากทีมชาติเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บแล้วก็กลับมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อประเมินอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมแล้วนะฮะขณะนี้ ด้านกุนซือนะครับของทางทีมชาติอังกฤษอย่างแกเรต เซาเกตได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับถึงอาการของนักเตะที่บาดเจ็บนะครับสองคนอย่างแจ็ค กรีลิชแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สัน นะแกเรต เซาเกตบอกว่าเพื่อเป็นการป้องกันเราได้สแกนพวกเขาทั้งแจ็ค กรีลิชแล้วก็เฮนเดอร์สันด้วย พวกเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยในขณะที่สแกนดังนั้นเราหวังว่าพวกเขาจะไม่ได้พลาด ลงสนามในเกมฟุตบอลมากเกินไปนะครับแล้วก็ เนี่ยอาการเนี่ยไม่น่าจะเลวร้ายจนเกินไปในทั้งสองคนเลยแต่ก็ต้องดูว่ามันจะคืบหน้าอย่างไรบ้างสำหรับเรื่องอาการบาดเจ็บนะฮะก็คือเขาก็อนุญาตให้ทั้งสองคนเนี่ยน่าจะถอนตัวออกจากทีมชาตินั่นแหละนะในรายของเฮนโดเนี่ยผมไม่รู้ว่าถอนไหมนะแต่ผมรู้แค่ว่าแจ็ค กรีลิชของเรานั้นถอนเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มาอัปเดตอาการเพิ่มเติมกับที่สโมสรแล้วนะครับน่าจะเจ็บไม่มากแหละแต่ว่าอย่างที่เซาเกตบอกเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้พลาดการลงสนามมากไปกว่านี้นะครับก็ถอนตัวไปรักษาดีกว่าจะได้พักฟื้นนะฮะแล้วก็กลับมาลงสนามได้แบบไม่มีปัญหาในเร็ววันนะครับหวังว่าแจ็ค กรีลิชเนี่ยจะฟิตพร้อมนะฮะในเกมพรีเมียร์ลีก ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็สัปดาห์นี้เลยนะภายในสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าถ้าหากไม่ฟิตพร้อมจริงเนี่ยก็อาจจะต้องให้พักไปก่อนนะครับถ้ามันเจ็บเนี่ยก็อย่าฝืนเลยแล้วกันเดี๋ยวจะเจ็บหนักแล้วพลาดยาวไปนี่ไม่ดีเลยสำหรับ แจ็ค กรีลิชนะเขาเองก็เป็นผู้เล่นตัวหลักของเราเหมือนกันในซีซั่นนี้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนที่ก็มีความคืบหน้าเหมือนกันนะฮะในเรื่องของทีมชาติเดียวกันเลยอย่างอังกฤษก็คือทางราฮีมสเตอร์ลิงล่าสุดเจ้าตัวนั้นไม่ได้เดินทางไปกับทีมชาติอังกฤษนะครับในการไปเยือนซานมาริโนนะครับในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะเตะกันในค่ำคืนวันนี้เนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เดินทางไปร่วมทีมด้วยนะครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีเรื่องส่วนตัวให้สะสางนะครับก็น่าจะขออนุญาตทางแคมป์ทีมชาติแล้วก็ผู้จัดการทีมออกมาทำธุระส่วนตัวนั่นแหละแต่ไม่ได้ลง detail นะครับว่าเป็นเรื่องอะไรก็น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆนะครับที่มีความสำคัญนั่นเอง เกี่ยวพันกับราฮีมสเตอร์ลิงก็ไม่พูดถึงไม่ได้เรื่องของกระแสการย้ายตัวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความสุขในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมรวมถึงสัญญาของเขาที่ไม่ได้คืบหน้าด้วย นะฮะล่าสุด สื่ออย่างทาง The Times นะครับเป็นนักข่าวแบบชื่อดังเลยนั่นก็คือแมตต์ลอว์นะครับออกมาเป็นข่าวบอกว่า วงในเชื่อว่าราฮีมสเตอร์ลิงนั้นมีโอกาสที่จะไม่ต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้สูงมากๆนะครับราฮีมสเตอร์ลิงนั้นจะพิจารณาย้ายไปบาร์เซโลนาแบบยืมตัวหากเขาล้มเหลวในการกลับเข้ามายึด สิบเอ็ด ตัวจริงในทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงเดือนมกราคมหรือว่าตลาดหน้าหนาวนะฮะถ้าเขา ยังไม่สามารถยึด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงได้เนี่ยนะครับเขาอาจจะพิจารณาย้ายไปบาร์ซ่าแบบยืมตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะแล้วก็แหล่งข่าววงในนะครับของแมนซิตี้เชื่อว่าราฮีมเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆเลยที่จะไม่ต่อสัญญากับสโมสรออกไปนะครับนี่เป็นการรายงานมาจากแมตต์ลอของ The Times นะครับก็เป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเลยนะครับก็ทำให้เห็นถึง น่าจะเป็นความชัดเจนเรื่อยๆแล้วแหละนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะมีความชัดเจนเรื่อยๆขึ้นมานะครับ เวลาใกล้ตลาดเปิดเนี่ยมันจะเริ่มมีความชัดเจนในหลายๆเรื่องนะครับอย่างเรื่องของราฮีมเองเนี่ยพวกเทียร์หนึ่งอะไรเงี้ยก็เริ่มมารายงานกันแล้วนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าจะเกิดกรณีไหนขึ้นนะฮะจะยืมจะต่อหรือว่าจะขายขาดเลยนะครับแต่เรื่องขายขาดผมยังมองว่ามันยังเป็นเรื่องยากอยู่นะในช่วงตลาดหน้าหนาวถ้าขายขาดอาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์นะครับหน้าหนาวเนี่ยอาจจะมีแค่อย่างที่บอกไปกรณีของการยืมตัวนะฮะต้องจับตาดูกันต่อไป นะครับแล้วก็ มีอีกหนึ่งนักข่าวนะครับที่รายงานเรื่องราฮีมสเตอร์ลิงเช่นกันนั่นคือมาเตโอโมเรโตนะครับเป็นนักข่าวของ Sky น่าจะ Sky อิตาเลียนะครับแล้วก็ทำงานให้กับเกาโชเมอร์กาโต้ด้วยนะครับเขาบอกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการประชุมที่สำนักงานของบาร์เซโลนาเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับราฮีมสเตอร์ลิงนะของแมนซิตี้ซึ่งเป็นเป้าหมายที่แท้จริงนะของสโมสรบาร์เซโลนาอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะนี่เป็นการรายงานมาจากนักข่าวคนนี้นะครับซึ่งความน่าเชื่อถือเนี่ยก็ ผมว่าฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันนะครับมันอาจจะเกี่ยวพันในเรื่องของแมตช์รอจริงๆแหละนะครับกับบาซ่งบาซ่ามันมีข่าวมานานแล้วนะครับแต่ก็ผมให้น้ำหนักไว้ที่ หกสิบสี่สิบ แล้วกันอาจจะมีการประชุมกันเกิดขึ้นจริงๆก็ได้นะครับก็ต้องรอไปเรื่อยๆรอจับตาดูกระแสข่าวก็คงจะสะพัดมีมาเรื่อยๆแหละสำหรับเรื่องราฮีมสเตอร์ลิงเพราะเป็นนักเตะที่ก็มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็เป็นส่วนสำคัญของทีมเรารวมไปถึงถ้ามันเกิดดีลนี้ขึ้นจริงๆคงจะเป็น big deal เหมือนกันนะครับสำหรับทั้งสองฝั่งทั้งสองฝ่ายเลยนะทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนั่นเอง นะครับไปปิดท้ายกันที่เรื่องตลาดนักเตะขาเข้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับอยู่ดีวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับกองหน้าคนนี้เลยนะจากแดนกิมจิ ชื่อของเขาก็คือควางฮีชานนะครับเป็นกองหน้าจาก ทีม วูฟแฮมตัน วันเดอเรอร์ส ณ ขณะนี้นะ ซึ่ง วูฟ เองเนี่ยยืมตัวควางฮีชานมาจาก อาร์ บี ไลป์ซิก นะครับ ซึ่งเป็นสโมสรแม่ของเขา นะครับ ก็ยืมตัวมาตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวลงสนามให้กับ วูฟแฮมตันไปแล้ว แปด นัดนะครับ ในพรีเมียร์ลีกยิงไปแล้ว สี่ ประตู ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลย แล้วก็อายุเนี่ย ไม่มากด้วยนะ ตอนนี้อายุแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น โดยเนื้อข่าวนะครับ เขาก็ได้บอกว่า ตามการรายงานของ Daily Mirror นะครับ เป้าหมายใหม่ของ Manchester City ได้เกิดขึ้นแล้วนะฮะ ควางฮีชานของ Wolves นักเตะทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ อย่างที่บอกไปย้ายมาจาก อาร์ บี ไลป์ซิก แบบยืมตัวมาอยู่กับ Wolves นะครับ แล้วก็ผลงานของเขาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีด้วยกับ Wolves หลังจากที่บอกไปว่ายิง สี่ ประตูจาก แปด เกม ใช่ไหมฮะ แล้วก็ตอนนี้ Wolves เร่งเจรจานะครับ เพื่อที่จะซื้อขาดกวางฮีชานมาจาก อาร์ บี ไลป์ซิก เนื่องจากตอนนี้เนี่ยสโมสรที่กำลังจับตามองควางฮีชานอยู่ก็มีทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลนะครับ เพิ่มกระแสความกดดันให้ Wolves นั้นจำเป็นต้องคุยกับ อาร์ บี ไลป์ซิก เพื่อซื้อขาดควางฮีชานให้ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะโดนซิตี้หรือไม่ก็ลิเวอร์พูลนั้นปาดหน้าปาด หน้าเค้กคว้าตัวควางฮีชานไปได้นะในช่วงไม่ซัมเมอร์นี้หรือว่าตลาดหน้าหนาวนี้เลยก็ได้ นะครับ ก็ทำให้วูฟนั้นก็ต้องกระตือรือร้นแหละครับ ถ้าเขาอยากจะได้นักเตะรายนี้จริงๆ แต่ถามว่าในเรื่องกรณีของแมนเชสเตอร์ซิตี้มองควางฮีชานและผมรู้สึกยังไง ก็ถ้าถามในเรื่องอายุการใช้งานเนี่ย ยี่สิบห้า ปีมันก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรื่องรูปร่างผมอาจจะยังไม่ค่อยประทับใจ นะควางฮีชานสูงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรเท่านั้น ซึ่งเป็นกองหน้าที่ เอเชียครับ คนเอเชียมันมาตรฐานก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้สูงใหญ่แบบวลาโฮวิชแบบทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ ซึ่งผมมองว่า ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ เนื่องจากผมเองรู้สึกว่าซิตี้ต้องการมิติในเรื่องลูกกลางอากาศบ้างนะครับ ในการซื้อกองหน้าตัวเป้าเข้ามาเนี่ยจะต้องเป็นกองหน้าที่ตัวสูงหน่อยไหมนะครับ ในความคิดผมนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า มันในเรื่องอายุการใช้งานอาจจะมองได้แหละว่าซื้อมาแล้วก็ใช้ได้นะได้นานจริง แต่ว่าเรื่องตอบโจทย์ลูกกลางอากาศแล้วก็มิติใหม่ๆในการเล่นนะครับ ผมว่ายังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ ก็ฟังหูไว้หูไปก่อนแล้วกันสำหรับเรื่องของกวางฮีชานแล้วก็ติดตามดีลกองหน้าต่อไปนะครับ ผมว่าในตลาดหน้าหนาวนี้อาจซิตี้อาจจะมีความเคลื่อนไหวบ้างแหละ ในดีล ใดดีลหนึ่งนะครับ ไม่กองหน้าก็แบ็กซ้ายนะครับ ผมว่าสองดีลนี้แหละไม่หนีไปไหน นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันวันนี้หมดเวลาของตาแล้วในการอัปเดตข่าวประจำวันใน Channel TCityzens ตาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย